สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะบังอยู่ที่ Firster ที่ตึกมหานครค่ะ เดินทางง่ายมากๆนะคะ บี ที เอส เชื่อมมาเลยนะคะ จาก บี ที เอส ช่องนนทรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่นะคะ ที่รวมเอา beauty แล้วก็ไลฟ์สไตล์ gadget อะไรต่างๆ เรียกว่าแบรนด์เนี่ยครบเครื่องมากๆกว่า เจ็ดร้อย แบรนด์เลยนะคะ แล้วก็ยังมี Exclusive แบรนด์ที่มีจำหน่ายเฉพาะที่นี่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวบังจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับโซน beauty แบบจุใจเลยค่ะ รับรองถูกใจสาย beauty แน่นอนนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามีหลายชั้นค่ะ นี่บริเวณชั้น สอง นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก็จะเป็นโซน gaming มีอิเล็กทรอนิกส์ home ไอ โอ ที แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนี่แหละค่ะสวรรค์ของเรานะคะ นั่นคือจะเป็นโซน cosmetic นะคะ มี perfume นะคะ sport fashion ขึ้นไปถึงชั้น สี่ นะคะ ก็จะเป็น cosmetic อีกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแบบโซน Know Your Skin นะคะ ให้เราได้ตรวจผิวกัน เดี๋ยวมีอะไรน่าสนุกกันบ้าง ไปดูของจริงกันเลยค่ะ มาถึงที่ชั้น สอง นะคะ ถ้าสมมติเรามากับคุณแฟนนะคะ ปล่อยเขาไว้ชั้นนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าหนุ่มๆชอบแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณโซน gaming นะคะ ของ gadget อะไรใด ๆ ต่างๆ แต่ที่ทีเด็ดเลยนะคะ ทุกคนก็คือตรงนี้ค่ะ จะเป็นมุม Try Your Tech นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสนใจอะไรชิ้นไหนนะคะ สามารถเข้าไปลองได้เลย มาค่ะ เรามาเดินกันต่อนะคะ แบรนด์เนี้ยต้องชอบมาก เราก็เล็งมานานมากเลยนะคะ คือแบรนด์ Cuti Milano เขาจะเป็นน้ำหอมเกี่ยวกับบ้านค่ะทุกคนอุ้ยนี่มันอาณาจักร Home Fragrance อะทุกคน คือแบบเยอะมาก มีหลายแบรนด์เรียกว่ารวมมาไว้ที่นี่เลยนะคะ เรียกว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้เป็นของแต่งบ้านก็ได้อะวางไว้ก็ดูแบบดูโก้แล้วอะค่ะ แบบ room spray ก็มีนะคะ มีหลายกลิ่นเลยนะคะกลิ่นเขาฟุ้งหอมมากเลยนะอันเนี้ย เดี๋ยวขอขวดนี้หน่อย สีเขาแบบน่ารักกลิ่นอัลบ้านะคะ สดชื่นสดชื่น หอมหอมหวานหวานนะคะนี้ เทียนก็มีวิอัลบ้าหอมอะ่ะเพิ่งได้กลิ่นแบบกลิ่นปลายกลิ่นปลายหอมมาก อืมสาวๆน่าจะชอบนะคะแพ็กเกจก็น่ารักด้วยวางไว้แต่งบ้านได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราไปที่แบรนด์ของอิตาลีใช่ไหมคะนี่มาถึงแบรนด์ไทยดิวาน่าของเราก็สวยนะ มีให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็มีอีกหลากหลายแบรนด์เรียกว่า Home Fragrance เยอะมากๆนะคะ ใครที่แบบอยากมาเลือกช็อปนะก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ มาเดินช็อปกันต่อค่ะ ที่นี่มีหลากหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็จุดเด่นมากๆเลยของ Firster นะคะ นั่นคือเขาจะมี Exclusive แบรนด์ไม่มีจำหน่ายที่อื่นนะคะ ยกเว้นที่นี่นะคะ นี่เลยค่ะ แบรนด์นี้สาวๆกรี๊ดมากๆนะคะ คือ Balmain Paris Hair Couture นะคะ จะเป็น Accessory แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็แบบเป็นเรียกว่า Luxury Brand นะคะ ที่อื่นไม่มีนะคะ ปกติเราจะต้อง pre-order กันใช่ไหมแต่ว่าที่นี่นะคะมีขายแบบว่าเยอะมาก แล้วก็display สวยมากทุกคน ตัวหนีบก็คือรุ่นนี้ก็คือขายดีสุด
รุ่นตัวนี้ทั้งหมดใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้ที่เป็น
อ๋อ
Limited Edition นะคะทั้งหมด
อันนี้คือโบ
โบค่ะที่คาดผมใช่
ใช่ไหมคะ ฉันใส่จะโอไหม ได้ไหม <laughs> โอ้มีแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้แบบธรรมดา clean clean นะคะ เผื่อใครชอบความ clean clean ใส่ให้ดู โอ
เกรดที่ลูกค้าถามหากันนะครับตัวนี้
้ ใดๆคือผมหอมมาก หอมแบบ Luxury ทุกคนจริง โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่แบรนด์นี้เป็น Exclusive Brand เหมือนกัน ไม่เคยเจอที่ไหนแน่นอนทุกคน นั่นคือ Chantecaille นะคะ จะเป็นแบรนด์เมคอัพสุดหรูจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
ตัวนี้นะครับจะดังในเรื่องของสเปรย์น้ำแร่เลยตัวนี้
ตัวนี้ขายดีที่สุดใช่ไหมคะ
ครับใช่แล้วแล้วก็ตอนนี้เป็นที่นิยมมากตั้งแต่เปิดตัวไปนะครับลูกค้ามาตามหากันเยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมี eye cream นะครับตัวนี้
อ๋อ อื
จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ
มค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะครับตัวนี้แล้วก็เติมความชุ่มชื่นให้กับผิว
อืม แล้วถ้าเป็นเมคอัพล่ะคะ ชิ้นไหนที่แบบว่าอยากจะแนะนำบ้างคะ
ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆค่อนข้างเหมือน
อืม
primer ด้วยแล้วก็เป็นกันแดดด้วยนะครับแล้วแถมยังคุมมันแล้วก็เบลอรูขุมขนนะครับมีกันแดด
อืม ก็คือทาตัวเดียวจบเลย
ใช่ตัวนี้จะเหมาะอารมณ์คล้ายๆ ซี ซี ครับจะไม่หนักเหมือนรองพื้น
มาถึงโซนรวมเมคอัพกันบ้างค่ะทุกคน ตรงนี้เนี่ยมีหลากหลายแบรนด์ที่น่าสนใจเลยแต่แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่แบบถ้ามาที่นี่ต้องแวะเลย นั่นก็คือดาชิกค่ะ นี่ เป็นเมคอัพสายหวานจากเกาหลีนะคะทุกคน นี่มันลุคแบบที่เราแต่งอยู่ทุกวันบ่อยๆเลยอะแล้วเขาก็รวมเป็นแบบ palette สีที่แบบใช้ง่าย everyday look ได้นะคะ และที่สำคัญแบรนด์นี้มีเฉพาะที่ Firster เท่านั้นด้วยค่ะ ทุกคนอันนี้ลิปเขาน่ารักมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยรู้สึกแบบถูกใจน้องคนนี้รู้สึกว่าเข้ากับเราวันนี้ เราต้องพาน้องกลับบ้านนะคะ ขอลองหน่อยนะคะว่าทาแล้วมันจะเป็นสีอะไร เอ้า เฮ้ยมันเปลี่ยนสีทุกคนเห็นปะนี่จากตอนแรกเป็นสีเขียวเนาะ แต่พอปาดไปปุ๊บ เฮ้ย กลายเป็นสีพีช สีน่ารักมากทุกคน แล้วห้าร้อยกว่าบาทเองนะ หลากหลายแบรนด์นะ แบรนด์ว้าวๆก็เยอะที่แบบไม่ค่อยเจอที่อื่นนะคะ ก็มารวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ ใครที่แบบสนใจชิ้นไหนอะไรยังไงนะคะ เราสามารถแบบรวบตึงนะคะทุกคนแล้วก็มาที่มุมนี้นะคะ มุม try on นะคะ ก็จะมี space ให้แบบสาวๆเนี่ยได้ลองนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่ากระจกเขาดีมาก เมคอัพสีไม่เพี้ยนแน่นอนนะคะ คือเขาทำมาแบบดีไซน์มาอย่างดีนี่คือแบบชัดมากสีตรงนะคะ ก็มาลองกันได้ แล้วก็จะมีมุมที่แบบให้เราสามารถ cleaning ได้ด้วย เมื่อกี้เราพาดูพวกเมคอัพแล้วก็สกินแคร์กรุบๆแล้วเนาะฝั่งนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชายมาเนาะก็จะเป็นมุมแคมปิ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันที่ชั้นบนเลยค่ะ ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นสกินแคร์มีเคาน์เตอร์แบรนด์มีแบบว่าให้เราตรวจสภาพผิวด้วย ขึ้นมาถึงปุ๊บโดดเด่นมากๆกับมุมของชิเซโดค่ะทุกคน นี่รวมเอา item ขายดีนะคะ เรียกว่ามากันครบทุกตัวเลยเคาน์เตอร์สวยงามมากๆนะคะ ชิ้นนี้ห้ามพลาดจริงๆต้องใช้หมดไปไม่รู้กี่ขวดแล้วนะคะ ก็คือ Ultimune นะคะ ชอบมากๆ แล้วหมดไปหลายกระปุกก็คือนี่เลยค่ะจะเป็นตัวครีมนะคะ ครีมรุ่นนี้ดีมากๆ อีกหนึ่งแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ โทนสีแดงเหมือนกัน นอกจากชิเซโดนี่ก็จะมาที่ เอส เค ทู นะคะเคาน์เตอร์ของเขาสวยงามนะคะทุกคน และก็ตอนนี้ก็โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ใครที่สนใจแบรนด์ เอส เค ทู ก็มาลองที่นี่กันได้นะคะ มากันครบทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องตรวจวัดสภาพผิวด้วยนะคะ อันนี้ข้อดีเลยนะ รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นส่วนตัวกว่าที่ห้างปกตินะคะ อันนี้เราสามารถแบบอ่ะนั่งตรวจสภาพผิวลองผลิตภัณฑ์อะไรใด ๆ ได้เลยนะคะ ก็มาลองกันได้นะคะที่มหานครนะคะ ที่สยามไม่มีนะคะ ก็คือชิเซโดกับ เอส เค ทู จะมีที่ Firster สาขามหานครเท่านั้นนะคะ มาดูที่บูธข้างๆกันนะคะ เป็นของ Foreo ค่ะ บูธนี้นะคะก็คือสนิทกันดี เพราะว่าใช้บ่อยนะคะ เขาจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ gadget เกี่ยวกับผิวหน้า แล้วก็เครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแปรงสีฟันนี่เขามาทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ ทุกคนมีให้เลือกเยอะมากนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ล้างหน้านะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่มาสก์หน้าก็มีนะคะเออที่นี่ของครบจริงทุกคนแล้วก็มาครบทุกสีเลยนะคะ ก็สามารถมาช็อปที่นี่กันได้นะคะ ตัวที่บ้างแนะนำนะแล้วก็ชอบที่สุดนะคะ คือตัวเนี่ยแหละแปรงล้างหน้าของเขานะคะ คือขนซิลิโคนของเขาว่านุ่มนะคะ แล้วก็ไม่บาดหน้าเลย แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีมากๆ มาต่อกันที่มุมนี้ค่ะ ทุกคนได้กลิ่นความเป็นวีแกนมาเลยนะคะ นี่แบรนด์นี้นะคะ Basic นะคะ จะเป็นแบรนด์วีแกนซึ่งสกินแคร์ของเขาอ่ะคือเป็นสูตร clean เนาะแล้วก็ดีไซน์ของเขาดูมินิมอลดู clean นะคะ ดูน่าใช้มากนะคะ นี่ตัวนี้ Hand and Nail จำได้ว่าเคยใช้อ่ะแล้วก็คือดีแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมของเขาก็คือ บำรุงได้ดีอะทุกคน ใครที่แบบมือแห้งมือแตกนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ คือเนื้อเนี่ยอาจจะดูแน่นแต่ว่าพอเกลี่ยไปปุ๊บเนี่ยมันเรียบเนียนไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหรือว่าเหนียวเลย Best seller number one ของเขาก็คือตัวนี้จะเป็น correcting exfoliator นะคะ จะเป็นตัว scrub นั่นเอง แบรนด์ I'm From ของเขาก็น่าใช้มากเลยทุกคน คือมันมีแบบ มันเหมือนแบบ เอ้ย ชิ้นนี้มาจากไหน ชิ้นนี้มาจากไหนนะคะตัวแพ็กเกจของเขาแบบง่ายๆ แต่ว่าเฮ้ยน่าใช้หมดเลยอะอันนี้ Jiri Mountain จากเกาหลีเหมือนกันเป็น Honey Mask โอ้ Honey แบบ Honey Honey นะคะ อันนี้จะเป็น Rice Mask นะคะ อืมกลิ่นข้าวหุยทุกคนแบรนด์นี้น่าสนใจมากเลย ซึ่งแบรนด์นี้นะคะทุกคนไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นค่ะ เพราะว่าเขานี่ค่ะ Firster Exclusive Brand มีเฉพาะที่ Firster เท่านั้นค่ะ และมาถึงไฮไลท์ของชั้น สี่ นะคะ เรียกว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากตรวจสภาพผิวแต่ไม่รู้จะไปตรวจที่ไหนดีนะคะ และที่นี่มีเครื่องตรวจสภาพผิวด้วยระบบ Panoramic เอ ไอ นะคะเรียกว่าความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสูงเลย และที่สำคัญคือฟรีด้วยค่ะนี่ค่ะบูธของเขาจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ใครที่แบบมาเดินที่สาขานี้ก็มาลองตรวจผิวกันได้นะคะ เครื่องของเขาเนี่ยจะสแกนใบหน้าของเรา ผลวิเคราะห์ก็จะออกมาเลยค่ะว่า ผิวเราเป็นคนผิวแบบไหนมีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็อายุผิวของเราเนี่ยอ่อนกว่า หรือว่าแก่กว่าอายุผิวจริงนะคะ นี่ก็มาลองวัดกันได้ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะประมวลผลออกมาเลยค่ะว่า ผิวอย่างเราเนี่ยเหมาะกับสกินแคร์แบรนด์ไหนชิ้นไหนนะคะ อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะของที่นี่เพราะว่าของเขาเนี่ยขายหลากหลายแบรนด์มากๆ เขาจะแบบไม่เชียร์แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเป็นพิเศษเนาะมาดูกันได้ค่ะเผื่อเป็นไอเดียในการช้อปปิ้งค่ะ มากันที่บูธนี้นะคะจาก Verso นะคะจะเป็นแบบแบรนด์สกินแคร์มินิมอลนะคะแบบสแกนดิเนเวียนะคะจากประเทศสวีเดนค่ะ แบรนด์นี้เนี่ย Exclusive เฉพาะที่นี่ด้วย มาที่แบรนด์นี้ทุกคนเคาน์เตอร์เขายิ่งใหญ่อลังการดูแบบมีเอกลักษณ์มาก ๆ นะคะ คือแบรนด์ La Brucret นะคะ จะเป็นแบรนด์จากประเทศสวีเดนนะคะทุกคน อันนี้ติดใจอ่างล้างหน้า <laughs> เออเก๋นะคะ แต่ว่านี่ของขายดีของเขานะคะ นี่เลยนี่ลิปบาล์มก็ได้ แต่ใหญ่นิดนึงนะลิปบาล์มก็ได้ทาข้อศอกก็ได้ ข้อเข่าก็ได้ ส่วนไหนที่แห้งกร้านนะคะ สามารถทาได้เลยนะคะ เนื้อของเขาจะเป็นบาล์มจากธรรมชาตินะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีบอดี้โลชั่นซึ่งของเขาเนี่ยมีหลากหลายกลิ่นมากๆ แต่ว่ากลิ่นที่ขายดีก็คืออันนี้นะคะ Flader Elder นะคะ จะเป็นกลิ่นหอมที่แบบรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แบบว่ามันเหมือนได้แบบไปพักผ่อนอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเออใช้แล้วแบบ feel good มากๆนะคะ อันนี้อยากให้ลองนะคะ เป็นกลิ่นที่ขายดีมากๆนะคะ และอีกหนึ่งชิ้นที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ ใครที่ชอบแช่อ่างนะคะ ก็จะเป็นตัว Sea Salt กลิ่นนี้นะคะ มาถึงอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็น Exclusive Brand นะคะ ก็คือแบรนด์ Woods นี่ค่ะ เขามาจากประเทศเดนมาร์กนะคะทุกคน ซึ่งสินค้าที่ขายดีมากๆที่นู่นนะคะ นั่นก็คือชิ้นนี้นะคะ จะเป็นตัว Face Cream นะคะ ที่บำรุงให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ แต่ที่เมืองไทยนะคะ สินค้าที่ขายดีเป็นพวกลิปบาล์มพวกนี้ค่ะทุกคน มันก็จะขาวๆแบบนี้ค่ะทุกคน เราก็จะทาไปที่ริมฝีปากนะคะ แล้วก็นวดบำรุง แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะบำรุงได้แบบยาวนานนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเนื้อแน่นขึ้นมาอีกค่ะ จะเป็นแบบเนื้อบาล์ม แบบแน่นๆเลยค่ะทุกคนนี่ อืม คือทาไปปุ๊บเนี่ยล็อกความชุ่มชื้นตลอดนะคะ ใครปากแห้งแตกมาลองค่ะ มากันที่อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ ด็อกเตอร์บาบาร่าสเติมนะคะ จากประเทศเยอรมันนะคะ ของของเขาเนี่ยมีหลากหลายชิ้นที่น่าใช้มากๆ เรียกว่าเป็นเวชสำอางที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ
Hyaluronic Serum ค่ะ ตัวนี้
อืม
จะให้ความชุ่มชื้นยาวนานค่ะ
ทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นเนาะ
ถูกต้อง
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นตัวไฮยาตัวดัง อันนี้รับรองว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแน่ๆนะคะ
ถ้าตัวนี้จะช่วยเรื่องฝุ่นควันแล้วก็แสงไฟจากโทรศัพท์นะคะ คอมพิวเตอร์ที่จะทะลุผ่านเข้ามาผิวหน้าเรา
อืม
ตัวนี้เหมาะกับคนที่ผิวอ่อนแอแล้วก็ต้องการให้ความแข็งแรงจะเป็นตัวนี้ค่ะ
น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าตอนนี้มลภาวะของเราเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรง barrier ของเราแข็งแรงขึ้น ก็ทนต่อพวกมลภาวะได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็คือโซน unboxing area นะคะ ใครที่ชอบช็อปออนไลน์นะคะ หรือว่าของออกใหม่แล้วก็กลัวว่ามาแล้วจะไม่มีของหมดอะไรเงี้ย ก็ช้อปปิ้งผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกมารับที่นี่นะคะ สาวๆคนไหนนะคะที่เบื่อกับการช้อปปิ้งเจอแต่แบรนด์เดิมๆจำเจนะคะ ให้มาที่นี่เลยค่ะ Firster นะคะ เขามีแบรนด์ Exclusive นะคะ รวมทั้งแบรนด์ต่างๆอีกมากมาย เรียกว่ารวมๆแล้วเนี่ย เจ็ดร้อย กว่าแบรนด์เลยนะคะทุกคน รับรองว่ามาที่เนี่ยถูกใจแล้วก็ว้าวตื่นตาตื่นใจแน่นอนค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะ ใครมี plan ที่จะช็อปนะคะ แนะนำให้สมัครสมาชิกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าจะได้รับส่วนลดนะคะ สมัครสมาชิกตอนนี้นะคะ แล้วก็ยังสะสมแต้มได้ต่อ และก็ยังมีลดเพิ่มอะไรใดๆ ตามโปรโมชั่นของเดือนนั้นๆอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดจริงๆนะคะ มาช็อปกันได้ที่ Firster นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกัน แล้วเจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ